สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเพิ่มยอดไลค์ให้กับโพสต์ใน Facebook ของเรานั่นเองนะคะ วิธีนี้นะคะปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ไม่ใช้รหัสผ่านนะคะ ใช้แค่ลิงก์ก็สามารถทำได้เลยนะคะ วิธีนี้นะคะ เราก็ทดลองใช้มาสักพักหนึ่งแล้วนะคะหมดห่วงเรื่องการถูกแบนแน่นอนค่ะ วิธีนี้นะคะ ก่อนจะมาทำกันนะคะ ก็อย่าลืมตั้ง account เป็นสาธารณะนะคะ ไม่งั้นยอดไม่ขึ้นนะคะ เพื่อเปิดการมองเห็นนั่นเองนะคะ วิธีนี้ได้ผลแน่นอนนะคะสำหรับใครนะคะ ที่โพสต์ขายของหรือว่าโพสต์รูปนะคะ หรือว่าจะโพสต์อะไรนะคะ ก็สามารถให้คนเข้ามาดูเราได้เลยนะคะ เคล็ดลับของเราวันนี้ก็คือเว็บที่มีชื่อว่า เค เอ็ม Social นั่นเองนะคะ เป็นผู้ให้บริการทางโซเชียลที่ดีที่สุดเลยคุณภาพดีราคาถูกมากๆเลยนะคะ แล้วก็ได้รับความไว้วางใจจากลูกค้ามากมายเลยค่ะ ก็ถือว่าน่าเชื่อถือมากๆเลยนะคะ ใครเข้ามาแล้วกดสมัครใช้งานได้เลยนะ นี่จะเป็นหน้าตาของการสมัครใช้งานนั่นเองนะ สามารถกรอกตามนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ แล้วก็สมัครใช้งานได้เลย ใครที่มี Gmail แล้วก็สามารถล็อกอินได้เลยนะคะ เนื่องจากเรานะคะ ได้ทำการสมัครใช้งานไว้แล้วนะ เราจะเข้าสู่ระบบมาแนะนำกันเลยนะคะ นี่จะเป็นหน้าตาของ เค เอ็ม Social นั่นเองนะคะ ที่เรามาใช้บริการวันนี้นะคะ ใครที่สนใจก็คลิกลิงก์ใต้โพสต์ได้นะคะ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้นะคะ เดี๋ยวแปะไว้ให้เลยนะ เมนูแรกเลยนะคะ ที่อยากแนะนำก็คือเมนูเติมเงินนั่นเองนะคะ ช่องทางการเติมเงินนะคะ ก็จะมีให้สามช่องทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสแกน คิว อาร์ Code ทุมนี่คริปโตนะคะ ทุกช่องทางจะมีคำแนะนำรายละเอียดอยู่ด้านล่างเลยนะคะ สามารถทำตามได้เลยนะคะ ส่วนใครนะคะที่สแกน คิว อาร์ Code ห้าร้อย บาทขึ้นไปนะคะ ก็จะได้โบนัสจากเว็บไซต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะคะ แถมยังเป็นการปลดล็อกดูซีรีส์หนังจีนได้อีกนะคะ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของบริการเสริมบริการพิเศษนะคะ ที่เว็บไซต์มีมาให้นั่นเองนะคะสำหรับลูกค้าใหม่นะคะ ที่เข้ามาใช้บริการ ห้าร้อย บาทขึ้นไปนะคะ กับสำหรับลูกค้าเก่าด้วยนะคะ ที่ยอดสะสม ห้าร้อย บาทขึ้นไปนะ ก็สามารถเข้ามาดูซีรีส์จีนได้แบบทุกเรื่องเลยนะคะ ฟรีตลอดการใช้งานเลยค่ะ ไม่ต้องเสียตังค์เพิ่มเลยนะคะ ก็จะเป็นการคืนกำไรให้กับลูกค้านั่นเองนะเมนูต่อไปนะคะ ที่จะแนะนำนะคะ ก็คือบริการทั้งหมดนั่นเองนะคะ ใครนะคะเข้ามาแล้วนะคะกำลังตัดสินใจกับบริการนะคะ ก็เข้ามาดูบริการทั้งหมดได้เลยนะคะ หน้าต่างนี้นะคะ จะมีคำแนะนำรายละเอียดต่างๆนะคะคำสั่งซื้อขั้นต่ำขั้นสูงนะคะ บริการพิเศษรวดเร็วที่สุดในตอนนี้นะคะ มีทุกแพลตฟอร์มเลยนะ สามารถเข้ามาดูได้เลยนะคะว่าเราต้องการใช้แพลตฟอร์มไหน rate ราคาไหนนะ เราจะกลับที่เมนูคำสั่งซื้อใหม่ของเรากันเลยดีกว่านะคะ วันนี้เราจะเพิ่มยอดไลค์โพสต์ของเรานั่นเองนะคะ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของคำสั่งซื้อใหม่นั่นเองนะคะ มีให้เลือกหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะ วันนี้เราใช้ของ Facebook นั่นเองนะ หมวดหมู่นะคะ เราก็เพิ่มยอดไลค์ได้เลยค่ะ ไลค์โพสต์นะ บริการนะคะ ก็จะมีบริการให้เลือกหลากหลายบริการเลย มีความเร็วเท่าไหร่นะคะ ประกันไม่มีประกันนะคะ ก็สามารถเลือกได้เลยนะคะ ว่าเราต้องการใช้บริการไหนนะคะ สามารถทำเองได้เลยนะคะ วันนี้เราจะใช้อันแรกนะคะ ลิงก์นะคะ แล้วก็กลับที่หน้าเฟซของเรา แล้วก็คัดลอกมาได้เลยนะ นำลิงก์มาวางนะคะแล้วก็สามารถใส่จำนวนยอดไลค์ที่เราต้องการได้เลยนะคะ วันนี้เอาไป สองร้อย ไลค์ไปเลยนะ ก็จะมีเวลาค่าเฉลี่ยนะคะ ที่เว็บไซต์ทำการนะคะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายนะคะ ก็ประมาณ สิบ บาทนะคะ ต่อ สองร้อย ไลค์นั่นเองนะคะ เป็นการเปิดการมองเห็นให้กับโพสต์ของเรานั่นเองนะคะ ที่ไม่มียอดไลค์เลยนะคะ ก็สามารถทำวิธีนี้ได้เลยนะ แล้วกดสั่งซื้อได้เลยนะคะ พอสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะขึ้นแท็บสีเขียวแบบนี้เลยนะคะ ใครที่อยากดูประวัติการสั่งซื้อก็สามารถกดที่ประวัติการสั่งซื้อได้เลยนะ ในหน้านี้ก็คือประวัติการสั่งซื้อนั่นเองนะคะ มีเลขออเดอร์ใหม่ของเรานะคะ แล้วก็ลิงก์ของเรานะคะ สามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะคะ แล้วก็รายละเอียดต่างๆนะคะ ที่เราใช้บริการไป แล้วก็สถานะรอดำเนินการนั่นเองนะคะ ส่วนใครนะคะที่มีปัญหาอะไรนะคะ ติดขัดอะไรนะคะ หรือว่ามีข้อสงสัยอะไรนะคะ ก็สอบถามแอดมินได้เลยนะ ช่องทางการติดต่อแอดมินนะคะ ก็จะมีให้สองช่องทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะแอดไลน์มุมบนนี้กับมุมขวานี้นะคะ หรือใส่เลขออเดอร์นะคะ แจ้งปัญหาแจ้งหมวดหมู่ใส่ข้อความใส่รูปภาพนะคะ ก็แจ้งแอดมินได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ ก็ถือว่าสะดวกมากๆเลยนะคะ เมนูต่อไปนะคะที่จะแนะนำนะคะ ก็คือเมนูแนะนำเพื่อนนั่นเองนะคะสำหรับใครนะคะ ที่เข้ามาใช้บริการและถูกใจกับราคาถูกใจกับบริการนะคะ อยากแชร์นะคะ หรือว่าอยากหารายได้นะคะ ก็สามารถนำลิงก์นะคะ ไปแชร์ต่อได้เลยนะคะ ถ้าเพื่อนเข้าไปใช้งานเข้ามาเติมเงินนะคะ เราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ จากเว็บไซต์ด้วยนะคะ ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะคะ มีทั้งโบนัส มีทั้งยอดแถมนะคะ แถมสร้างรายได้ได้อีกนะคะ แถมยังดูซีรีส์หนังจีนได้อีกนะคะ แบบคุ้มๆไปเลยค่ะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ เราจะกลับไปดูที่หน้า Facebook ของเรากันเลยดีกว่านะ ตอนนี้นะคะ ยอดไลค์ของเราอยู่ที่สามไลค์นะคะ แล้วก็จะมารีหนึ่งทีจ้ะ ตอนนี้นะคะ ยอดไลค์ของเราก็ยังไม่ขึ้นนะคะ ตามที่ระบบแจ้งเลยนะคะ ว่ากำลังดำเนินการอยู่นั่นเองนะคะ อาจจะมีช้าบ้างนะคะ ตามคิวตามออเดอร์เลยนะคะ ระยะเวลาที่เว็บไซต์กำหนดมานะคะ เว็บไซต์ก็จะทำตามเวลาที่กำหนดให้นั่นเองนะคะ ถ้ามันเกินเวลากว่านั้นก็สามารถติดต่อแอดมินได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราจะตัดภาพไปตอนที่เว็บไซต์ทำการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เอาละค่ะ ยอดของเราก็ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ จากสามไลค์นะคะ ตอนนี้ก็เป็น สองร้อยสิบ ไลค์นั่นเอง เว็บไซต์ก็มีแถมยอดให้ด้วยนะคะ ก็ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ กับการใช้บริการ เค เอ็ม Social นั่นเองนะคะ นี่ก็จะเป็นแต่ละเมนูนะคะ ที่เรามาแนะนำกันวันนี้นั่นเองนะคะ รับรองว่าสะดวกรวดเร็วทันใจใช้ได้แบบไม่ยุ่งยากแน่นอนค่ะ ใครเข้ามาแล้วเข้ามาลงทะเบียน เข้ามาศึกษาบริการ เข้ามาดูบริการกันก่อนได้นะคะ ก็ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ วันนี้ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ